กฎแห่งกรรมที่เราอาจไม่เคยรู้ เคยรู้สึกไหมคะ ว่าทำไมชีวิตคนเราถึงไม่เหมือนกัน บางคนเหมือนมีโชคเข้ามาหาเรื่อยๆ ไปที่ไหนก็มีคนเมตตา มีแต่โอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต แต่บางคนกลับเหมือนต้องเจออุปสรรคตลอดเวลา ทั้งเหนื่อย ทั้งทุกข์ ทั้งผิดหวัง จนอดถามตัวเองไม่ได้ว่าทำไมต้องเป็นเรา หลายครั้ง เวลามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เรามักได้ยินคำพูดว่า นี่แหละคือกฎแห่งกรรม แต่จริงๆ แล้ว กฎแห่งกรรมไม่ได้เป็นเพียงคำพูดปลอบใจ ไม่ใช่เรื่องเล่าของคนโบราณที่ไว้ขู่ให้กลัว หากแต่เป็นกฎธรรมชาติที่ทำงานเงียบๆ อยู่ตลอดเวลา กฎแห่งกรรมไม่ใช่แค่การทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อย่างที่เราเคยท่องจำ แต่จริงๆ แล้ว กรรมมีมิติที่ลึกกว่านั้นมาก มันอาจซ่อนอยู่ในใจ ในความคิดเล็กๆ ของเรา อยู่ในคำพูดที่เราเผลอพูดออกไป หรือแม้แต่เกิดขึ้นพร้อมกันกับคนทั้งสังคม โดยที่เราไม่เคยรู้เลยว่า มันก็คือผลของกรรมเหมือนกัน วันนี้เราจะมาลองเปิดอีกด้านหนึ่งของกฎแห่งกรรม เรื่องราวที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ และเมื่อคุณฟังจบ คุณอาจมองชีวิตตัวเองด้วยสายตาใหม่ เพราะความจริงแล้ว กฎแห่งกรรมไม่ใช่คำสาป แต่คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ และสร้างเส้นทางชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองค่ะ เวลาเราพูดถึงคำว่า กรรม ส่วนใหญ่มักจะนึกถึงการกระทำที่ชัดเจนค่ะ อย่างเช่น การทำร้ายผู้อื่น การลักขโมย หรือการทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม แต่ความจริงแล้ว กฎแห่งกรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั้นเลย เพราะกรรมเกิดขึ้นได้ทั้งทางใจและทางวาจาเช่นกัน ลองนึกดูนะคะ เวลาที่เราโกรธใครสักคน แม้จะไม่ได้พูดออกมา หรือไม่ได้ทำอะไรเลย แต่หัวใจของเราก็เต็มไปด้วยความรุ่มร้อน ความโกรธนั้นจะค่อยๆสะสม จนทำให้ใจเราหนัก และส่งผลต่อสุขภาพกายด้วย นี่แหละค่ะ ที่เรียกว่ากรรมทางใจ เคยมีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกครั้งที่เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ ใจเธอก็เต็มไปด้วยความอิจฉา ถึงแม้จะไม่เคยพูดออกมา แต่เธอก็ไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีเลย สุดท้าย ความอิจฉานั้นกลายเป็นกรงขังที่ทำให้ชีวิตเธอไม่มีวันสงบสุข ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากใจของเธอเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาทำร้ายเธอเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือกรรมทางวาจา คำพูดของเราเป็นสิ่งที่เบามากนะคะ แต่กลับทรงพลังยิ่งกว่าที่คิด คำพูดเพียงคำเดียว อาจทำให้ใครสักคนรู้สึกมีคุณค่า แต่ในขณะเดียวกันคำพูดเพียงคำเดียวก็อาจทำลายหัวใจของใครบางคนจนแหลกสลายได้เช่นกัน มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาเติบโตมากับคำตำหนิ ทุกครั้งที่พยายามทำอะไร ก็ได้ยินเพียงคำว่าทำไม่ได้หรอก เธอไม่เก่งพอ คำพูดเหล่านี้ค่อยๆ กัดกินความมั่นใจของเขา จนกลายเป็นความเชื่อฝังใจ ว่าเขาไม่มีวันประสบความสำเร็จ เห็นไหมคะ เพียงแค่ความคิดเล็กๆ หรือคำพูดไม่กี่คำก็สามารถสร้างกรรมได้แล้ว เพราะทุกความคิด ทุกถ้อยคำคือเมล็ดพันธุ์ และเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ วันหนึ่งก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของเราแน่นอนค่ะ ดังนั้น อย่าประมาทกับสิ่งที่เราคิด และสิ่งที่เราพูดนะคะ เพราะนั่นคือการสร้างอนาคตของเราในทุกๆวันเลยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายคนสงสัยก็คือทำไมบางคนทำดีแทบตาย แต่ดูเหมือนไม่เคยได้รับผลดี ในขณะที่บางคนทำไม่ดีกับใครต่อใคร แต่กลับดูสุขสบาย เหมือนโชคเข้าข้างตลอดเวลา ถ้าเรามองเพียงระยะสั้นๆ อาจรู้สึกว่ากฎแห่งกรรมไม่ยุติธรรม แต่ความจริงแล้ว ผลของกรรมไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไปค่ะ บางกรรมให้ผลเร็ว เหมือนโยนก้อนหินลงน้ำก็เห็นระลอกคลื่นทันที แต่บางกรรมก็เหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ ที่ต้องใช้เวลาเป็นปีๆ กว่าจะแตกกิ่งก้าน ออกดอก ออกผล เคยมีคนเล่าไว้ว่า มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชอบทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แต่ชีวิตกลับเต็มไปด้วยอุปสรรค เขารู้สึกท้อใจ จนแทบอยากเลิกทำความดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เขากลับพบว่า คนรอบข้างที่เขาเคยช่วยไว้ กลายเป็นผู้ที่หันกลับมาช่วยเหลือเขาในยามลำบาก นี่แหละค่ะ ผลของกรรมดีที่ต้องรอเวลาบ่มเพาะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ กรรมบางอย่างยังส่งผลข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนเกิดมาพร้อมกับฐานะดี มีโอกาสมากกว่าใคร ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรในชาตินี้ ในขณะที่บางคนเกิดมาลำบาก ต้องดิ้นรนตั้งแต่แรกเริ่มชีวิต สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลจากกรรมเก่าที่เราสร้างไว้ ในพระไตรปิฎกมีหลายเรื่องราวที่สะท้อนเรื่องนี้ค่ะ เช่น เรื่องของพระอังคุลิมาลที่เคยทำกรรมหนักไว้ แต่เพราะการกลับใจและบวชในพระพุทธศาสนา แม้กรรมเก่าจะยังส่งผลอยู่ แต่ก็เบาบางลง เพราะการทำความดีใหม่ทับถม ดังนั้นค่ะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าทำดีแล้วไม่เห็นได้ดี เพราะบางครั้งผลของความดีอาจกำลังรอเวลา และสิ่งสำคัญคือ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็ยังมีโอกาสสร้างกรรมใหม่เสมอ จำไว้นะคะ ทุกการกระทำ ทุกความคิด และทุกคำพูด ไม่เคยสูญหายไปไหนเลย เพียงแต่บางครั้ง มันยังไม่ถึงเวลาที่จะกลับมาหาเราเท่านั้นเองค่ะ บางครั้ง เราอาจเผลอถามตัวเองว่า ฉันไม่เคยทำร้ายใครเลย ทำไมชีวิตถึงเจ็บปวดขนาดนี้ ความจริงก็คือ กรรมไม่ได้หมายถึงเพียงสิ่งที่เราทำกระทำต่อผู้อื่น แต่ยังรวมถึงสิ่งที่เราทำกับใจตัวเองด้วย การโกรธ การเกลียด การไม่ยอมให้อภัย ก็เหมือนเราแบกหินก้อนใหญ่เอาไว้ตลอดเวลา มันไม่ได้ทำให้คนที่เรามีโกรธด้วยทุกข์ แต่กลับทำให้หัวใจเราหนักมากขึ้นทุกวัน ลองนึกภาพนะคะ ถ้าเราถือแก้วน้ำใส่น้ำเต็มแก้วไว้ในมือ ไม่วางมันเลย 1 นาทีอาจไม่รู้สึกอะไร 5 นาทีอาจเริ่มเมื่อย 1 ชั่วโมงจะเริ่มปวดจนแทบทนไม่ไหว ทั้งที่น้ำในแก้วมีน้ำหนักเท่าเดิม ความโกรธก็เช่นกันค่ะ ยิ่งถือไว้นาน ยิ่งหนัก ยิ่งทำร้ายตัวเอง การให้อภัยจึงไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การปล่อยให้คนผิดลอยนวล แต่มันคือการปล่อยวางภาระหนักออกจากใจเราเอง และเมื่อเราให้อภัยได้จริงๆ เราจะค้นพบว่า กฎแห่งกรรมไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อทำร้ายเรา แต่มันคือครูผู้สอน ให้เราเรียนรู้ที่จะรัก ที่จะเมตตา ทั้งกับผู้อื่น และกับตัวเราเอง การสร้างกรรมดีใหม่เพื่อเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เมื่อเรารู้แล้วว่า กรรมเก่าไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ การเริ่มสร้างกรรมใหม่ที่งดงามกว่าวันวาน หลายคนอาจคิดว่าทำบุญใหญ่ๆ ถึงจะได้ผล แต่ความจริงกรรมดีเริ่มได้จากสิ่งเล็กที่สุดค่ะ รอยยิ้มให้คนแปลกหน้า การพูดคำที่อ่อนโยนกับคนในครอบครัว หรือแม้แต่การไม่พูดทำร้ายใจใคร แม้โกรธมากแค่ไหนก็ตาม สิ่งเหล่านี้แม้เล็กน้อย แต่เมื่อทำซ้ำๆ ก็เหมือนหยดน้ำที่รินลงโอ่งทีละหยด วันหนึ่ง มันเต็มได้โดยไม่รู้ตัว และนี่แหละค่ะ คือพลังของการสร้างเส้นทางใหม่ให้ชีวิต ไม่ว่าจะมีกรรมเก่าหนักเพียงใด แต่ถ้าเราสร้างกรรมดีต่อเนื่อง เหมือนคนที่เคยเดินในทางมืด แต่เลือกจุดแสงไฟขึ้นทีละดวง สุดท้าย เส้นทางทั้งสายก็สว่างขึ้นได้จริง อย่าลืมนะคะ การสร้างกรรมดีไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องรอวันพิเศษ ทุกลมหายใจที่เรายังมี คือโอกาสใหม่เสมอ เมื่อเราพูดถึงคำว่า กฎแห่งกรรม หลายคนอาจนึกถึงเพียงเรื่องการตอบแทน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่แท้จริงแล้ว กฎแห่งกรรมยังเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า ทุกสิ่งที่ทำ มันย้อนกลับมาหาใจของเราเสมอ ถ้าเราทำร้ายตัวเองด้วยการตำหนิตัวเองไม่หยุด ใจเราก็จะเต็มไปด้วยบาดแผล แต่ถ้าเราเริ่มเรียนรู้ที่จะเมตตา ปลอบโยน และให้อภัยตัวเอง นั่นคือการสร้างกรรมดีที่ลึกซึ้งที่สุด การรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการเติมเต็มหัวใจ ให้พร้อมส่งต่อความรักไปสู่คนรอบข้าง สุดท้ายแล้ว กฎแห่งกรรมไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรากลัว แต่มันมีไว้เพื่อสอนว่า ชีวิตทุกลมหายใจเป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอ จงอย่าลืมนะคะ ทุกวันที่คุณลุกขึ้นมาเลือกทำดี แม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือการเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองแล้วค่ะ หากวันนี้คุณกำลังเหนื่อย ท้อ หรือโทษชะตาชีวิต ลองหยุดแล้วยิ้มให้ตัวเองสักครั้ง เพราะกฎแห่งกรรมไม่เคยผูกมัดเราไว้ตลอดไป มันเพียงบอกว่า ทางเลือกอยู่ที่เราเสมอ ขอบคุณที่ฟังเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวจากช่อง ก้าวสู่ความสุขด้วยใจเราเอง ถ้าคุณอยากให้เรื่องเล่านี้ส่งต่อแรงบันดาลใจ อย่าลืมกดติดตาม และแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก